ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME สร้างอาชีพทีวี สนับสนุนโดย นิตยสาร SME สร้างอาชีพ ช่วยให้คุณมีธุรกิจส่วนตัวได้ง่ายขึ้น ขอนำเสนอ DIY สร้างอาชีพ
สวัสดีครับ ผมครูต๋อย พลาสติกรีไซเคิล วันนี้เราจะมาทำแจกันดอกไม้จากขวดพลาสติก รีไซเคิลกันนะวันนี้ สาธิตการทำขวดพลาสติกเลยฮะ ก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีขวดพลาสติก มีปากกา กรรไกร แล้วก็แบบแค่นั้นเองฮะไม่มีอะไร แล้วก็มีหัวตัดชุดนึง ดูกันนะฮะ อันแรกเลยแล้วก็ ใช้ปากกาล่างก่อนถ้าคนไม่อันนี้นะ ถ้าคนยังไม่ชำนาญก็ล่างไปก่อน ทั้งสองขวดเลยนะ เราต้องตัด เปิดก้นขวดก่อน มันจะออกมาลักษณะนี้นะฮะ อันนี้เราขวดสไปนี่ส่วนมากเราจะเอาเป็นใบส่วนขวดสไปนะเป็นใบส่วนขวดโค้กนี่เราจะทำเป็นดอก เพราะไอ้ ต้นหนึ่งเนี่ยต้องเอามาสองอันเนี่ยต้องสองขวดมาประกอบกันอีกทีนึง ทีนี้พอเราได้เราวาดคร่าวๆใช่ไหมฮะ นี่เราก็มาตัดตัวนี้ คีมปากแหลมฮะเอาไว้บีบ ให้หัวตัดแต่ตรงๆนี้นิดนึง ตอนนี้เราก็จะตัดตัวนี้ออกมาเราก็ตัดตามรอยที่เราวาดเลยนะ ตัดมาทีละข้างก่อน ข้างซ้ายเสร็จแล้วมาตัดข้างขวานะ เพราะทำไมเราตัดข้างซ้ายเพราะข้างซ้ายเนี่ยเราตัดเสร็จปั๊บถ้าเราตัดข้างขวาก่อนเนี่ยข้างซ้ายมันจะบังตาเราไอ้หัวตัดเนี่ยจะบังตาเรา มันจะเบี้ยวเอา ตอนนี้เสร็จแล้วก็มาตัดนิดนึง มันก็เสร็จแล้วก็ออกมาได้แล้วมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ตัดทั้งสองขวดเหมือนกันเลยนะ แต่ขวดนี้เราตัดยังไงก็ได้ไม่จำเป็นแต่ไอ้เพราะผมในส่วนมากจะเก็บไว้ทุกส่วนของขวดเลย เก็บไว้ใช้งานได้หมด อันนี้ถ้ามันคมแล้วก็ตัดออกนิดนึง เดี๋ยวจะบาดมือเรา เราได้ขวดอย่างนี้ลักษณะนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาลากเส้นให้เป็นก้าน ไอ้สีเขียวเนี่ยเราจะไว้เป็นใบ สำหรับเป็นใบ ขวดหนึ่งใบเนี่ยเราทำได้10ก้าน แบ่งข้างล่างข้างบนข้างบน5ข้างล่าง5ก้านนี่นะถ้าผมว่าตัดเล็กๆได้ยิ่งดีเพราะมันจะพิ้วเวลามันเจอลมเจออะไรเนี่ยมันจะพิ้วมากกว่าก้านใหญ่ๆ ก้านใหญ่ๆดูแล้วมันจะเทอะทะไปหน่อย ออกมาจะลักษณะอย่างเงี้ย มันมีก้านบนกับก้านล่างเงี้ย อย่างนี้ก็เหมือนกัน เราได้อย่างนี้ใช่ไหมเราวาดก้านเสร็จแล้วนี่เราก็เอาแบบใส่ แบบ อันเขียวเนี่ยไว้สำหรับเป็นใบใช่ไหมฮะใบเราก็ใส่ ใบมันมีสองลักษณะ มันมีใบใหญ่กับใบเล็ก มีลักษณะใบใหญ่กับใบเล็ก ใบใหญ่เนี่ยสำหรับเอาไว้ข้างบนเพราะมีเนื้อที่ให้เราเยอะหน่อยข้างล่าง อันเล็กเนี่ยสำหรับอันล่างเพราะมีพื้นที่จำกัดให้เราแค่นี้ฮะ นี่เราก็เอาแบบใบใส่เข้าไปอันเล็กไว้อยู่ล่างนะฮะ ลักษณะนี้ใส่เข้าไปลักษณะนี้ นี่เราก็ล่างใบ เราได้ใบเล็กเสร็จแล้วก็ใส่ใบใหญ่ต่อไป ใบใหญ่จะสูงขึ้นมานิดนึงสูงขึ้นมานิดนึง คือ ใบสูงกับใบต่ำก็คือสับวางกันแค่นั้นเอง ดอกก็เหมือนกันดอกลักษณะเหมือนกันคือมีใบดอกใหญ่ดอกเล็กเหมือนกันดอกเล็กก็คือจะอยู่ล่าง ดอกใหญ่จะอยู่บน ตัดข้างซ้ายก่อน ตัดข้างซ้ายแล้วก็เราก็ตัดใบต่อไอ้ตัดก้านต่อไปนะอย่าเพิ่งมาตัดตรงนี้พอเราตัดตรงนี้ถ้าตัดนี่เสร็จข้างซ้ายเสร็จแล้วมาตัดขวาปั๊บก้านเขาจะบิดเลย เพราะพลาสติกเป็นของพลาสติกพลาสติกมันลักษณะเจอความร้อนเขาจะบิด เราก็ตัดไปเรื่อยๆกันนะ ถ้าใหม่ๆตัดก้านใหญ่ๆก็ได้ไม่เป็นไรใหญ่ๆใหม่ๆนะมือใหม่นะตัดให้ก้านใหญ่ไม่ต้องให้เล็กมากเพราะเล็กมากเดี๋ยวมันจะขาดนะ พอเราชำนาญแล้วเรายิ่งเล็กก็ยิ่งดีมันจะยิ่งผิวเวลาเจอลมเนี่ยมันจะไหวสวย จะออกมาลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เราตัดใบนะ ตัดใบให้ดูเลย ตัดออกมาจากขวดเมื่อกี้เนี่ยฮะก็จะออกมาลักษณะนี้ฮะ ลักษณะเป็นต้นของต้นใบลักษณะนี้ นี่เราจะให้หวีให้มันบานให้มันกลางไงยังไงแล้วก็อยู่ที่เราดัดเอาได้ดัดเอาได้ทีนี้ใช้ปากกาหรือใช้อะไรรูดเอาก็ได้ฮะ หลังจากเรา พ่นสีเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือมาประกอบเป็นต้น ครับประกอบเป็นต้นแล้วก็เอาต้นดอกอยู่ข้างใน ใส่เข้าไปฮะ ลักษณะ แล้วก็มาเชื่อมให้มันอยู่แค่นั้นเองฮะ ลักษณะแล้วก็หัวแรงจี้เข้าไป